ชนะแชมป์โลกดีๆ ไปมีดราม่าซะงั้น หลังจบเกมที่แมนยูชนะเชลซีไป อาหมัดเดียโลไปแลกเสื้อกับการ์นาโชไอ้น้องโชเพื่อนรักที่มันจบกับแมนยูไม่สวย คือไปแลกกันเองในอุโมงค์หลังเกมเนี่ยไม่มีใครว่าเลย แต่มาแลกกันแล้วลงสตอรี่แบบเนี้ยแฟนผีเห็นกันทั้งโลก ไม่พอนะในสนามเลยเนี่ยไปยืนคุยกับการ์นาโชนะแฟนบอลในโอลด์แทฟฟอร์ดไม่ปาของมาใส่ก็บุญแล้ว แล้วนอกจากลงสตอรี่แลกเสื้อนะ มีลงสตอรี่รูปตัวเองครับ แล้วก็เป็นอีโมจิแบบบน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 โอ้โห มาด่าแฟนบอลว่าขี้บ่นใส่เหรอ สุดท้ายก็โดนทัวร์ถล่มนะ ลบรูปออกไปทั้งหมดเลย เพราะคอมเมนต์เนี่ยโดนถล่มทลายเลย กลัวจะติดเชื้อการ์นาโชจริงๆนะ การไปเก่งในโซเชียลแบบเนี้ย แต่ในสนามเนี่ยแย่ลงแย่ลงนะ ติดเชื้อการ์นาโชหรือเปล่า พอเล่นแล้วดูน่าหงุดหงิดทุกจังหวะเลย เนี่ยหลุดมาทางซ้ายเพื่อนเช็ดโก้เนี่ยตะโกนเช็ดเข้ไม่ยอมจ่ายมาให้สักที หรือจังหวะเนี้ยดึงจังหวะใจจะขาดจนเลี้ยงออกหลังไปเลยเพื่อนไม่จ่าย ส่วนจักรยานอากาศเนี่ยเลิกสักทีนะโซ่หลุดโซ่ขาดไปหมดแล้ว คืออยากเท่เหมือนการ์นาโชไงเขาจักรยานอากาศได้ปุสกัสอวอร์ดเลยโหขยันจักรยานตีลังกาเหลือเกินแต่จักรยานไปทางนึงส่วนบอลเนี่ยลอยปลิวไปตามอากาศเลย อยู่ห่างจากการ์นาโชเข้าไว้นะการ์นาโชนี่ตัวอัปมงคลเลย ล่าสุดการ์นาโชเปิดตัวกับเชลซีมาเชลซีไม่ชนะเลย เสมอเบรนท์ฟอร์ด สองสอง แพ้บาเยิร์น สามหนึ่ง แพ้แมนยู สองหนึ่ง อืม แต่เชื่อผมนะแฟนสิงห์ทุกคนการ์นาโชมันมีของเดี๋ยวมันจะเก่งแต่อย่ามาเก่งกับแมนยูทีมเดียวพอขอร้อง